สันเต
ครับผมเนาะสวัสดี FC
มานวัฏเทปรมัตถิโน
ทุกท่านครับผมเนาะ
นามิโตเทวสังเคหิ
ยินดีต้อนรับ
มานัคคาตังนะมามิ นัสสามิ
เข้าสู่
มาตาวปริโตสันเต
ขอโชค
มานวัฏเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิ
แนวทางงวดประจำวันที่
มานัคคาตังนะมามิ
16เด้อพี่น้องเด้อ
นัสสามิ
งวดที่ผ่านมา
มาตาวปริโตสันเต
ของปู่ฤาษีครับผมงวดที่ผ่านมา
มานะวัฏเถปรมัตถิโน
งวดที่ผ่านมาให้
นามิโตเทวสังเคหิ
990 ตั้งแต่ต่องวดครับผมเนาะ
มานะคาตังนะมามิ
เอาวันนี้ เราติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
นัสสามิ
เอา รอติดตาม บรรยากาศ ขอโชคต่องวด วันที่ 16 เมษายนนะพี่น้อง
วันที่ 16ตรงวันอะไรล่ะนี่
วันอังคารนะครับ
วันอังคารบ่
วันอังคารกับปู
เพราะว่าเพิ่งออกไป
วันอังคาร
เนาะพี่น้องเนาะ
เลขออกเมื่อวานนี่ดูเนาะ
กบ รู
เอา
กบงูหนูลงรูเดียวกัน
กบงูหนูบ่ไม้
ลงรูเดียวกัน
อยู่รูเดียวกันนะโอ
ลง้
ย
ก็เลย
เป็นเหตุเหรอ
แต่ว่า
เป็นเหตุ
กบงูหนูเป็นเหตุ
ผู้โทรมาเตือนก็หลายอยู่
เอาไปยังไงบ้าง
ทำไมปู่จึงตัดออกเสีย90นะกบ อยู่ในรู
เอาไปถึงตัดออกเต้ โอ
มัน้ได้90 60อยู่หรือวะ70อย่างนี้
ก็ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเพราะว่าปูแปลปริศนาให้เนาะ
อืม
กบก็
มาให้ปูแปลบางทีมันก็บ่ถูก
ใช่ใช่แล้วก็
เลขเห็นแต่ไม่ได้เงิน
อืม
ให้ต่องวดก็990เลยนะ
เลขได้
อืม
ก็เขียนให้9009เลยนะ
อืม
ตั้งใจฟังใหม่เนาะ
ฟังไม่เลยพี่น้อง
โอ้ฟังใหม่เนอะบัด
ตั้งไม่เด้อหวานพี่น้องเอ้ย
แต่ฟังใหม่ แต่มันบ่แม่นใหม่อย่างนั้นเนอะ
ไม่แบบเลยละบัดนี้
ในคอกนี่มันมีควายเนาะ
โอ้ ห่วย
แต่มันมีวัวสีขาวเนาะเหมือนกับวัวพ่อหลวงพระราชทานน่ะนะ วัวอะไร
วัวเผือกเหรือพ่อ
วัวไอ้ที่
หืม
แรกนาขวัญน่ะนะ
พระโค
โอ้พระโคพระโค
พระโค
โค
เขาก็เป็นพระโคเหมือนกัน แต่ว่าพระโคนี่มีตัวเดียวมีสองหัวบัดนี้
อ้าว
มีสองหัว
ว่า
แต่ว่าตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวมีสองหัว
โอ้โห
ห่วยเคยได้ยินแต่สร้างสามหัวแล้วปูเด้อบาทนี่
เออ
อันนี้พระโคเลย
อันนี้เป็นพระโค
พระโคขาวสูงใหญ่
ครับผม
อืม
โอ้เข้ามานี่ถึงบนเนี่ยบ่เนี่ย
โอ้
อืม
บัวเทพบัวเทวดาเนาะ
อืม
สูงไงเลย
สองหัว ตัวเดียว
อืม
อ้าวมันจะไปกินหญ้าได้จังไดไหน
สองหัวตัวเดียว
อืม อืม
อันนี้ จะเอามาแทนที่ว่า
ฮะ
กบรูงูนั่นแหละ
โอ้
ฟังเอาเด้อ
กบ กบงูหนูลงรูเดียวกันพี่น้องงวดที่ผ่านมาผู้ใดแปลได้อยู่กับแปล
เป็นเหตุแล้วมหาเฮง
ถือกหลายก็ถือก
ปู่ว่าอย่างนี้
ฮะ
มันหลายหลายอย่างลงที่เดียวกันโพด
โอ้มัน
แต่ว่าเอาอย่างนี้ซะ
อืม
วัว
เอาอย่างนี้เลย
สองหัวซะว่างั้น มนุษย์จึงจะตีบ่ยากว่างั้น
โอ้
โอ้เมื่อกี้มันหลายตัวลงรูเดียวกัน ปู่เลยบอกว่ายังไงนะ
คือที่แท้ก็มีทั้งบนทั้งล่างหมดอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าปู่ก็มันลงข้างล่างเนาะก็นึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างอย่าง
โอ้
อ๋อ
นี้มันบ่แม่น ตีปริศนาบ่ถูกยอมรับอยู่หรอก
อืม
ค่ะ
คิดในใจอย่างหนึ่ง
อืม
เมื่อคืนนี้ก็
โอ้
ปรึกษากัน
เออ
โอ้
ประชุมกันบ่ปู่
ปรึกษาหารือกัน
อืม
เอาอย่างนี้ซะว่างั้น
ว่ายังไงเนาะป่า
เอาวั
อ่า
ว มาให้ดู ว่าจะไปหาซื้อหุ่นปั้นไหนมีขายเนาะเห็นบอกตอนในร้าน
อื
หุ่นปั้นวัวนี่ให้มีสองหัว
ม โอ
อืม้
มันหายากไปแล้ว
ส่วนมากมันมีหัวเดียวหนึ่งปู่
เออ
จะเอาสองหัวเขายาวๆเหมือนกับวัวพระราชทานวัว
ห่วย
พระโคน่ะ
อืม
พระโคเสียงไทยน่ะ
อืม
เอาสองหัวเลย
วัวสองหัวพี่น้อง
โอ้
อืม
ฟังไว้
คุณ
แต่ว่าปู่ฤาษีบดยาที่มาจากภูเขาควายก็เครียด
อ่ะ เครียดบ่ปู่
เครียดเครียดพี่น้อง
โอ้ย อุตส่าห์ให้แล้วก็บ่ฟัง
อ่า
อืม
เอ๊ะแม่นบ่แม่นเหรอเนาะ
แม่น
ว้ายเพิ่นให้990แล้ว
990แล้วปู่
เราว่าอุตส่าห์ให้แล้ว
อ่า อืม
ก็บ่ฟัง
กำปั้นตำกันตึมตึมตึมอยู่เนาะเออ
เออแม่นแม่นแม่น
ตำกำปั้นตำกันตึมตึมตึมอยู่
มันมาอีกแล้วบ่ปู่
มาอยู่ก็นี่แหละที่คุยกันเมื่อคืนนี่แหละ
โอ
โอ
โอ้มัน้ยากโพดเอาอย่างนี้นะเอาวัวมาให้เขาสองหัวว่างั้น
้
ห่วย
เอา
กบกับงูกับหนูมันยากโพดเพิ่นว่าแล้วหัวมาให้สองหัว
ห่วย
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้อง
ไม่หยังเนาะป่านี่พี่น้องเอ้ย
วัวสองหัว
เออ
วัวมีสี่ขาหัวมีสองหัว สี่สี่บ่ปู่
เออ เออ สั่นแล้วนะ
นี่แปลยากหลายพี่น้องเนาะ
นั่นเอาอีกแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
เออ
วัวอีกอย่างหนึ่งก็ว่าพระโคนะ
เนาะพระโค
โคนี่ก็เก้า ก็อาจมีส่วนนั่นนี่
พระโคเนาะสัตว์
ครับผม
ประเสริฐเนาะเทพเนาะ
อืม
พระโค
บ่แม่นว่าโคที่เราเลี้ยงกันทุกวัน บ่แม่น
พระโค พระโค
มันเป็น พี่น้อง โคที่เป็นพญาโคเลยนะ
โอ้ พญาโค
เอามาให้เห็นข้างหลังก็นึกว่าหัวเดียว เอากลายเป็นสองหัว เอา
โอ้
น้องบาดนี้
เพิ่นมาให้แต่ต่องวดพุ่นตัวนี้
เมื่อคืนเนี่ย
เออ เมื่อคืนต่องวด
แม่นบ่
เพิ่งออก 90 ไป เพิ่นคันเขียวบ่ เพิ่นคันเขียว
จักแล้ว
เออ ปู่เขาควายให้ยังบ่เอาอยู่ เพิ่นว่า
เราก็เครียดอยู่ตัว เอาให้แล้ว โอ้ย อุตส่าห์ตำปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง มั่นใจอยู่ว่างั้นแล้วว่ะ
โอ้ พระโคสองหัว หัว
ตีบ่เป็นแล้ว
อีกเนาะบาดนี้
จ่อบ่ จ่อบ่
จ่ออยู่แล้วปู่ แต่ว่า
จ่อ
พระโค
คักๆ แล้ว
มันสิ พี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ
เอฟซีปู่ฤาษีว่า
ผู้เพิ่นแปลเก่งๆ โทรมาหามันนึ่งทึ่งเถือด กบลูกหนูนี่พี่น้อง
แต่ตอนนี้แปลใหม่แล้ว
แปลใหม่เด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย พระโคสองหัว
เอามาทางหน้านี่สิ ผู้ใดจะไปเอาข้างเนาะ
เอาพี่น้อง
แทงเลขก็แทงตรงๆ ด้วย เอากองข้าวมาตั้งนี่ด้วย
โอ้ มา เป็นจังได๋ เป็นสัตว์บาด
นี่ ฮ้อนๆ มันนึงหั่น
ปาดโธ่
มาละบาด เออ
กองข้าวไม่ได้
เกลือเด้อบัด
มา โอ้ เอาเกลือเพิ่มมาปู่
โอ้ บายเข้าบ่บาดนี้
เออ เขาก็ต้องมีลังมีมด้วยเนาะ
โอ้
โอ้ โอ้ บ่มีผู้ใดกล้าไปเอาแล้ว มันสิแล่นไล่ลง โอ้ พี่น้อง กองข้าว
กองข้าวเนอะ
โอ้ เต็มบ่กองเลยพี่น้อง ข้าวในหั่นกำลังนึ่งร้อนๆ
ข้าว
นั่นเต็ม เนี่ย โอ้ มีข้าวด้วย
มีข้าวด้วยบาด
ปาดโธ่ สิได้เต็มๆ นะงานนี้พี่น้องเอ้ย
เอฟซี นี่สิหิวข้าวแล้ว
เป็นมงคลเนอะ เดี๋ยวว่าเอฟซีเลยกำลังมั่วกันบ่
<laughs> เอ้ย จะตกอันนั้นกันอยู่ล่ะปู่เอ้ย พระโคนี่ก็แปลได้หลายอย่างเนาะ
ลัง อีลุงตุงนัง มันง่ายอยู่หรอก หัวนะ เอาหัว ตรงหัวสองหัวเนี่ย
หัวสองหัว
หัวห้าหัวหกอีกละปู่
เออ
มันมีแค่สองหัวแล้วเราจะไปตีจะได้มีแค่สองหัวก็ง่ายๆ
หัวห้าหัวหก โอ้
เอาบ่
มีอีหลี มีอีหลีตัวนี้
โอ้ โอ้
ปาดโธ่ มีอีหลีตัวนี้ปู่ โอ้ จวดจาดไปทางหลังแม่
เออ
แม่ทีมเตรียมพร้อมตัวนี้
หัวห้าหัวหกพี่น้อง หรือว่าจะ 5262 บ่ปู่
เออ มีหยังบาดนี่
โอ้
ยกมือแล้วพี่น้องเอ้ย
หึ ปึ๊บ ปึ๊บ 52
52
โอ้
52
โอ้
กองเขามาอย่าง 91 กองเขา
โอ้ย
991 พี่น้อง โอ้ย เป็นจังได๋เนาะปู่
คือบอกไว้ปู่
อยู่ข้างหลังก็บ่ได้ยินเด้อ กองเชียร์ กองเชียร์อยู่ข้างหลัง งง อันยกมือ 52 บ่ปู่
52 อาจจะเป็นล่าง
52 ล่าง กองเขานี่เป็นบนบ่ปู่
กองเขาอีหยังว่าจั่งใดก็ปู่ กองเขาแบบใดก็ โอ้ 9119991 ว่าซั่นเด้พี่น้อง
ยกจักครั้งล่ะเมื่อกี้นี่ ยกจักครั้ง ยกขึ้น ยกไหม
โอ้ บ่ได้เบิ่งเด้ปู่ เมื่อกี้อยู่ปู่ แซ่บคือเก่าบ่
เนาะ
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ชุดต่องวดเห็นกันหรือยังพี่น้อง
น้ำเพิงบ่ล่ะปู่ น้ำเพิงไหม
เดี๋ยวมันบ่เข้ากัน
โอ้ บ่เข้ากัน
ชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ
เป็นจั่งใดพี่น้อง ปู่ฤาษีกินข้าวแล้ว ชิวๆ เข้าแล้วหรือปู่
เข้า เข้า
โอ้ กินข้าวแล้ว
เข้าแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พุ่นน่ะ กินในเมืองพร้อม กินข้าวพร้อมพุ่นพี่น้อง
เอา
เต็มเต็ม
สำหรับสองตัว
ปลา ว่าจะไปกินมันยาก จะไปกินหมูก็บ่ได้
ครับผม
ไก่ก็บ่ได้ มันของในเมือง แล้วก็กินข้าวใบเกลือ กินข้าว แล้วเราไปจกไอ้ปูมาย่างไฟเนาะ กินกับไอ้ปู แซ่บอยู่
เอากินข้าวเหนียวไปก่อนปู่
เอาพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม
991 หรือปู่
991
เข้าแล้ว อิ่มพร้อมแล้ว
เข้าแท้ๆ เลย
โอ้ คักบ่รอบนี้พี่น้อง กินข้าวพร้อมเลย
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน ตุ้มโฮมกัน งานบุญกินข้าว
ปังๆ ครับ
กำลังพุ่นนะพี่น้อง มาแน่ 991